ไขข้อกระจ่าง แผลเหนือคิ้วและแผลใต้คิ้วต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ หมอหญิงแพทย์หญิงอัชราทองผลนะคะ เป็นหมอประจำที่ YSC CLINIC ค่ะ และทัก inbox มาถามเยอะมากๆเลยว่าแผลเหนือคิ้วกับแผลใต้คิ้วแตกต่างกันยังไงคะ ได้เลยวันนี้มาฟังคำตอบกันเลยค่ะ แผลเหนือคิ้วก่อนเลยนะ เรียกว่า Direct Brow Lift การทำการผ่าตัดเพื่อยกคิ้วขึ้นไปแบบนี้นะคะ การยกคิ้วขึ้นไปแบบนี้ แผลจะอยู่ชิดขอบคิ้วเป๊ะๆเลยค่ะ เป็นการซ่อนแผลให้อยู่ชิดขอบคิ้วให้ได้มากที่สุด หลังจากการตัดไหมจะไม่เห็นรอยแผลลอยเหนือคิ้วขึ้นไปนะคะ ใช้ในการรักษาคนที่มีภาวะอันแรกคิ้วตกค่ะ คิ้วกับตาอยู่ใกล้กันเกินไป สอง อยากเปลี่ยนทรงคิ้ว จากทรงที่ตรงและดูเคร่งขรึมนะคะ ให้เป็นทรงโค้งขึ้นนะคะ อันที่สามช่วยยกเรื่องหนังตาและหางตาตก ส่วนแผลใต้คิ้วนะคะ เรียกว่า Sub Brow Lift ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหนังตาตก หางตาตก แต่หลังจากการผ่าตัดระยะคิ้วจะอยู่ที่เดิม เหมาะสำหรับคนที่ระยะคิ้วกับตาอยู่ในระดับที่สวยแล้ว แต่มีปัญหาเรื่องหนังตาตก ไม่ว่าจะอายุเยอะขึ้น หรือทำตาสองชั้นมาแล้ว เวลาผ่านไปชั้นตาไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิม ไม่ได้สวยเหมือนเดิม สามารถทำ Sub Brow Lift เพื่อยกกระชับหนังตาที่ตกขึ้นไปได้ค่ะ แผลจะซ่อนอยู่ที่บริเวณใต้ขอบคิ้วเป๊ะๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นรอยแผลค่ะ หมอจะนัดทำการตัดไหมนะคะที่เจ็ดวันทั้งสองเทคนิคเลยนะคะ ว่าซึ่งแผลเหนือคิ้วนะคะ เอาไว้ยกคิ้วปรับระยะคิ้วให้สูงขึ้น แผลใต้คิ้วรักษาเรื่องหนังตาตกเป็นหลักเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายฝากกดติดตามช่องหมอหญิงหมอคิ้วด้วยนะคะ